Rock and roll.
สวัสดีครับ ตอนนี้เรามาอยู่เซิร์ฟ MC น่ารักนะครับ เมื่อกี้ เราเห็นเบื้องหลังนะครับ เบื้องหลัง แอดมิน เซิร์ฟน่ารักนะครับ เรามาดูกัน ขณะนี้เวลาเที่ยงคืนนะครับนี่ มาดูเบื้องหลังของแอดมินกันนะครับ ขยันขันแข็งกันทุกคน เรามาดูกันนะครับ เพื่อให้ผู้เล่นทุกคน โดยเฉพาะเลย นี่ เรามาดูเบื้องหลังกันเลย ตอนนี้ก็จะตีหนึ่งแล้วนะครับ จะตีหนึ่งแล้ว ก็ยังไม่ได้หยุดทำงานเลยนะครับ กระโดดไปตายหรือเปล่า กระโดดแล้วขึ้นไม่ได้ นี่ ก็ขยันกันทุกคนนะครับ ก็มาดูเบื้องหลังกัน มาดูเบื้องหลังกันนะครับนี่ จะตีหนึ่งแล้วยังมานั่งทำงานกันอยู่ ก็ เราจะมีประตูวาร์ปเพิ่มนะครับ เป็นสกายบ็อก เป็นเซิร์ฟอะไรไม่รู้อีกเซิร์ฟหนึ่ง ก็ อันนี้ประตูวาร์ป snow snow ส่วนอันนี้เป็นประตู island นะครับ เป็นโหมดสร้างเกาะ สร้างเกาะสร้างบ้านนะครับ นี่ ไม่มีการหยุดนะครับแอดมิน ก็ขยันกันทุกคนนะครับ ก็บินไปบินมา <laughs> อยากบินด้วย ก็ ไม่มีการหยุดนะครับแอดมิน เพื่อเซิร์ฟที่ดีนะครับเพื่อเซิร์ฟที่ดีของเรา เป็นเซิร์ฟน่ารักนะครับเซิร์ฟน่ารัก และเซิร์ฟ snow ต่อไปจะมีเพิ่มอีกหนึ่งเซิร์ฟนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นเซิร์ฟอะไร ก็ลองมาเล่นกันดูนะครับเซิร์ฟ น่ารักนะครับกับเซิร์ฟ snow มาเล่นกันเยอะๆเราเห็นเบื้องหลังกันทำงานนะครับของแอดมิน แอดมินจะดูแลระบบตลอดนะครับ ก็มีปัญหาอะไรก็ ถามได้นะครับถามแอดมิน แอดมินจะทำงานอยู่ตลอด ตอนนี้ก็จะปีหนึ่งแล้วก็ยังทำกันอยู่ นะครับก็ เราจะอัดคลิปแค่นี้นะครับเราจะมาอัดดูเบื้องหลังของแอดมินนะครับ ว่าขยันขนาดไหนนะครับเพื่อผู้เล่นของเรานะครับ ก็ คลิป จบคลิปนะครับ ฝากด้วยนะครับเซิร์ฟน่ารักนะครับมาเล่นกันเยอะๆนะ